ดูนะ อันนี้นะ อันนี้คือเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ที่อยู่ในเกมนะ และอันนี้คืออันที่แล้วเว้ย1313376นะ เนี่ย อันนี้ลิงก์อยู่นี้นะ แล้วพอมานี้ อะไร ทำจริง ทำจริง เนี่ย คือเสียอีกแล้ว เนี่ย โคตรชั่ว เกมชั่วชั่ว เกมกระจอก เกมกระจอกจริงครับพี่ คือบอกเลย อ้าวโห พากูเสียอีกแล้ว อุตส่าห์จะไม่เสียก็ต้องเสียอยู่ดี แม่งเหลี่ยมทุกดอก หว่องลูกรักเลยทีนี้ เจาะขวาขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ไม่ อันนี้ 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 โอเค อะไรเพิ่มไหม ไม่มี go โอ้โห หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลย
続いてください。
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ แล้วกูเจออะไรเจอเจจีจะร้อง <laughs> หวานหวานเลยประเดิมตอนแรกก็เอาเลย ดวงดีจัดซื้อผู้เป็นบอสหรือบล็อก รถใหม่ล็อกเลย ล็อกลีเลยตอนนี้ ยิงมาแล้วหนึ่งเลย อยู่ไม่รู้ <laughs> อยู่ไม่อยู่ไม่รู้แล้วยิงก่อนละ ไม่รู้แล้ว บอสตัวนี้มันดิ้นเยอะกันมันไม่ไหวว่ะ โอ้ เฮ้ย อยากฟาร์มมากเลยแต่ฟาร์มไม่ได้แล้วเลย มุมกดไม่มี รีบมากันดีมันจะแคมป์ทำไมอ่ะพลี่ เซ็งว่ะทีมกูแคมป์แบบนี้ บอสน่าน้อยใจนะวิ่งไปตายนะ
どこへだって行ってやる。弱点です。
เฮ้ยบูแลกกูโฮอ่ะ
弱点に命中です。どこへだって行ってやる。
โอ้ย
やりました。
まだ負けたわけじゃありません。ここが正念場です。
โอ้ โอ้
発砲。
โอ้
今のはすごかったですね。
ไม่ให้ยิง ไม่ให้ยิง
よし。
โอเค ลองก่อนดิมันอินวิทอยู่
弱点です。
เข้าใจปะ มันอินวิทอยู่นะ
やりました。機体を狙われた。リベンジですね。嬉しいです。
อืม
嬉しいです。
ฮือเลชีได้สื่อฮือเลชีได้สื่อ
よし。
ไม่งั้นมาตรงนี้เลยอะงงวะ
命中。いける。
โอ้ my goodness อุ้ย อุ้ย เฮ้ย very good <laughs> ที่บ้าไปแล้ว5 คัน โคตร defensive เลยว่ะเวล5เลยมึงเนี่ย my god อยู่กับ bomber ที่เป็นเลือดเยอะขนาดนี้นี่มันดีจริง รอ defense เลยตอนนี้ <laughs> ไปเลย อะไร โอ้ย
お姉ちゃん、やっと見つけたよ。私の戦車道。
This time
やったー。おー。ここが正念場です。撃破です。どこへだって行ってやる。
อะไร อะไร
弱点です。
อะไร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 
機体を狙われた。
บลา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 
さすがに静海殿です。
อะไร
おー。お見事です。
อะไร รู้จัก raid boss ซะแล้ว เอ๊ะ ไม่เข็ดว่ะพี่แกไม่เข็ด
撃破です。
ไม่เข็ดก็เอาไปเล่นละกัน เอาไปเล่นละกัน
ここが正念場です。
อืม
命中。みんなの力を合わせた結果ですね。
เนี่ยทีมมันก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย
どこへだって行ってやる。
よーし、
ไม่ให้ยิงครับ
このまま勝っちゃうぞ。
ดีจัดเลย เดี๋ยวขอดูก่อน buff patch หน้าเนี่ย มัน buff อะไรมาบ้าง VK มันโคตรแจ๋วเลยวะ22 medium nerf ความเร็วกระสุน nerf เวลาบรรจุ <laughs> แล้วก็ nerf DPM แล้วก็ top speed เร็วขึ้น แต่ไม่รู้เท่าไหร่ กำลังเครื่องเพิ่มขึ้น แต่ไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็ เพจบน หนาขึ้น 3 มิลลิเมตร hull up ไปอโน อ๋อ เกาะหนาขึ้น ความเร็วมากขึ้น แต่ปืนแย่ลง โอ้โหเฮ้ยปกติ 22 medium มันก็ ตัวระเบิดเลนอยู่แล้วนะ นั่นคือตัวระเบิดเลนอย่างจริงจังอะ 22 medium เนี่ย โอ้ย <laughs> เฮ้ยต้องกดแล้วอะเป็นบอสสองตาแล้วเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
問題ない。
โอ้โห มิโนโทโร่ ของจริงมันล็อกจัดๆล็อกเกอร์แมน หนีเลยว่ะหนีเลย ต้องหนีเหมือนกันอะมิโนโทโร่เลยนะ ไอเจ็ดแคมเปอร์ อุ้ย เอาแล้วไง ไปละทีนี้
よし。よーし、このまま勝っちゃうぞ。ここが正念場です。
ไม่ให้กินครับผม
よーし、このまま勝っちゃうぞ。
ไม่ให้กินครับผม
弱点です。弱点です。落ち着いて狙いましょう。
โอ้พลาด ถอยไปละ ไอคนขับตายนี่มันไม่มีเสียง active อะไร ปกติต้องมี เอา มีสายว่าว
どこへだって行ってやる。嬉しいです。よーし。
อะไร อะไร ดูถูก22 medium มากเกินไปละ ไม่มีฮิวเหรอ
やりました。
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย เอ้า
攻撃で履帯切れちゃったよ。
สวยแล้ว ไม่มีอะไรเลย
狙われた。それではお願いします。おー、履帯が切れた。よし、それではお願いします。
ลูกทีม
どこへだって行ってやる。
ลูกทีมแอบแย่ไปเลยนะ เราสู้ไม่ได้อะ แต่เราไม่มีฮิวเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือสวยเราเหมือนกัน อยู่คนเดียว เหงาๆเลย เออ
着点に集中です。
ไม่ทัน
攻撃で履帯切れちゃったよ。
ไม่น่ารอด
嬉しいです。聞いてない。
เพราะ healer ตัวเดียวอะ
どこへだって行ってやる。
เหตุเกิดไป healer ตัวเดียว
おー。嬉しいです。
มันสะบัดโดนชนแรงขนาดนี้แบบ
やっほー、
แอบแย่ไปหน่อย
最高だぜー。よし。
อย่าเด้งมาอยู่บ้านกูเลย
着点に命中です。大丈夫です。手をつけましょう。
Thank you healer
おー。
ไม่มีฮิวเนี่ยการหนักกว่านี้
おー。弾かれた。
50 ปี ที่ดีอยู่ไหนหมด
リベンジですね。
ที่ดีไม่อยู่ตรงนู้นหมด
どこへだって行ってやる。
นั่นไง
おーおー。
โอ้โห เลือดหนึ่ง
すごいすごいよミポリン。どこへだって行ってやる。
30 ปี
履帯が切れた。命中。それではお願いします。よし。
โดนลมเงี้ยไม่ไหวหรอกนะ ไม่ใช่เฮฟวี่
やったな。
เอ้า <laughs> เอ้า อู้ ยิงมาเรื่อยๆ ยิงมาเรื่อยๆ
弱点です。おお。
ขอฮิวเรื่อยๆเน้นๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ฮิวมาเรื่อยๆฮิวมาเรื่อยๆ เติมเรื่อยๆ
声だって言ってやる。よし。
เฮ้ย
姉ちゃん、いける。
อย่าดึงนาน อุ๊ย มิโนอยู่นี่เหรอวะเนี่ย โอ้ my god ไม่มีใครกำลาบมิโนได้เลยวะเนี่ย หรือได้รอบหนึ่ง มันดูเลือดเยอะตลอดทุกการเวลาที่มันอยู่เลยอะ มัน immortality ไว้ตัวนี้
やりました。よし。
私、この試合絶対に勝ちたいです。
姉ちゃん。よーし、
กระสุนกูเยอะนะ
これは勝っちゃうぞ。
จะสู้
やりました。
กระสุนกูเยอะนะ เอ้า
撃破です。どこへだって行ってやる。なんかお尻がブルブルする。やりました。やりました。弱点です。
ติดอะไรอ่ะ ทำไมแดมหาย
お姉ちゃん、やっと見つけたよ。私の戦車道。おー、撃破です。
ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน มุดอยู่หลังบ้านกันหมดเลย เล่นอะไรกับเนี่ย
やりました。
โอ้ย ลาก่อน
こちらが優勢ですが、慎重に行きましょう。おー。
แดมมิโนแรงมาก healer 3ตัว healer 5ตัว แต่ไม่มีใครดันมาช่วยบอสเลย คนแม้แต่คนเดียว
今のすごかったですね。
ไม่มีอะไรให้เสียหรอวะ ยังไงก็ต้องเล่นแล้วอะ ไม่มีอะไรให้เสีย 10 วิ
大丈夫です。
โอ้ต้องยิงตรงนี้ว่ะ
次を行きましょう。
ไม่ทัน อัปเดตใหม่ใช่ไหมตัวมันก็ได้อย่างเสียอย่างจริง โอ้โหหมื่นแดม มันมีข้อดีข้อเสียไงครับคันนี้ มุมกดน้อยน่าจะเป็นข้อเสียหลัก กับถ้าเกิดว่าโดนยิงจุดสำคัญนี่คือหลังแหก ซึ่งปกติคงไม่ยืนโง่ให้มันยิงครับง่ายๆแล้วนะก็คงหมุนซ้ายหมุนขวาแหละถ้ามันจะยิงซ้ายก็หมุนขวาถ้ามันยิงขวาก็หมุนเอียงซ้ายหน่อย มันเน้นทำจังหวะชนหน้าก็เจ๋งดี เพราะว่า เนี่ยคือข้างหน้ามันจะยิงไม่เข้าเว้ยมันจะยิงแบบเข้าไอ้ตรงเพจล่างที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ใดๆอ่ะ เนี่ย ข้างหน้ามันแอบยิงยากกว่าหน่อยถ้าเกิดว่าไม่ใส่เจาะเกาะ แล้วแถมว่าตามตัวพี่แกเนี่ยมันมุมมันทำมุมได้ไหม ตัวมันทุเรศนะเว้ย มันเป็นแบบกึ่งสามเหลี่ยมแล้วป้อมมันยิงยาก ป้อมมันเป็น curve อย่างเงี้ยมันยิงยากเว้ย แต่ปืนมันดีอยู่แล้วนะ ปืนไม่โคตรดีนะเว้ยแม่งดีกว่า 62A อีกมันคือแบบ 62A อัปเกรดอะ เอา140กับ 62A มารวมกันแล้วรวมกับ IS7 อีกคันหนึ่ง รอคลิปรีอวย <laughs> รีอวย